Hello Hello สบายดีพี่น้อง Noi in U S A พาเลาะคือเก่าพี่น้อง ยังอยู่บริเวณ Rocky Mountain คือเก่าพี่น้อง พาชมวิวไปเรื่อยๆเด้อพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศแถวนี้บ้านเขาเจ้าบ่อน Rocky Mountain พี่น้องทาง ถนนหนทางเป็นจั่งซี้แหละน้อยๆเลียบเขาไปพี่น้อง มาชมวิวนำกันงามๆเด้อ ผ่อนคลายนำกัน โควิด ช่วงโควิดเที่ยว อยู่บ้านไม่มีอะไรทำ ไปทำงานก็หยุดก็เลยพาเลาะเที่ยวพี่น้องมาเบิ่งชมวิวบรรยากาศแถว Rocky Mountain คือเก่าพี่น้องเด้อ Rocky Mountain นี้มันจะกว้างใหญ่ดีเด้อพี่น้อง อยู่รัฐโคโลราโดเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่ก้อนหิน ภูหิน Rocky ภูหินพี่น้อง ภูก้อนหิน มาเด้อพี่น้องเด้อ ตามมาเด้อ สิพาน้อยสิพาเข้าไปเบิ่งวิวอยู่ทางในพู้นเด้อพี่น้อง มันยังบ่ฮอดเทื่อบ่ยังบ่ฮอดบ่อนอั่น Rocky เทื่อกำลัง ทางกำลังเข้าไป เข้าไปหา Rocky หั้นนะ ทางเขาเจ้าก็กำลังเดิน อั่น ตอนนี้นะทางเข้าไปพี่น้อง เข้าไปในบ่อนอุทยาน area อุทยานหั้นนะ อั่น บริเวณอุทยานของ Rocky Mountain เด้อพี่น้อง อั่น พากันเบิ่งวิวชมวิวทางเข้าไปตอนนี้นะ เลาะไปเรื่อยๆ อั่น บริเวณนี้มันจะเป็น Rocky หมด แต่ว่ายอดบ่อนอั่น peak มันหั้นอยู่ทางในพู้น มันจะมีหนองน้ำมีหยังหลายพี่น้องเด้อ ตามมาเด้อค่ะ จะพามาเบิ่งเด้อพี่น้องมาชมนำกันเด้อ วิวธรรมชาติงามงาม น้อยก็อยากถ่ายมาให้เบิ่งมาให้ชมเบิ่ง ว่าเผื่อบางคนบ่ทันได้มาเทื่อก็ โอ้ บรรยากาศเป็นจั่งใด ทางมันจั่งใด อั่น เข้าออกง่ายบ่ แม่นหยังหั้นน่ะ ก็เลยอยากถ่ายเอามาแชร์ให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ชมวิวผ่อนคลายไปนำกันเด้อพี่น้อง
Oh wow. Snow. Oh, that's a way there. Right now it's
ตามมาเด้อพี่น้องยังบ่ทันฮอดเทื่อเด้อสิพาเข้าไปในเพิ่นไปทางเพิ่นไปเบิ่งอัน Rocky ทาง peak จอมดอยพุ่นน่ะ เห็นบ่โอ้เห็นแล้วพี่น้องเด้ๆๆๆมาแล้ววิวงามๆพี่น้อง อันนี้คือ Rocky Mountain แหละตรงทางหน้านะ อันนี้บริเวณมันน้อยก็ขับรถอยู่ไฮเวย์สามสิบหกตอนนี้ take Highway สามสิบหกมา แล้วก็นั่นแหละทางเข้ามาเมื่อกี้แหละมีแต่มาเลาะเลียบเขามาเมื่อกี้ อันเข้ามาทางในนี่จะมีเห็นวิวงามๆแล้วพี่น้องนี่ทางหน้ามันจะมี lake มีหนองน้ำมีแล้วแล้วก็เลยไปนี่มันก็จะมีหมู่บ้านเล็กๆอยู่นี่นะน้อยจะพาเลาะเที่ยวเบิ่งเด้อพี่น้องเลาะชมวิวงามๆบรรยากาศแถวนี้ Rocky Mountain นี่มันจะกว้างใหญ่เด้พี่น้อง อันนี้นะต้นหน้านี่เป็นภูเป็น Rocky หมดเด้อพี่น้องเด้ออืมอยู่ขวามือนี่ก็เพิ่นน่ะเพิ่นจอม อันภูอันขาวๆที่บ่มีต้นไม้อะนะมันเป็นเออนั่นแหละตัวนั่นแหละมัน peak ของ Rocky เด้อพี่น้อง ตอนนี้มันเป็นช่วงโควิดแด่ก็เงียบแบบว่าทัวร์คนก็บ่ค่อยมาเที่ยวหลายเขาเจ้าก็มาแบบอันไปย่างบางคนก็มาบางส่วนน้อยหั้นนะ คนก็บ่ได้มาหั้นนะ ในช่วงน้อยมานี่บ่มีคนหลายก็จะภาคหลายๆบ่อนเขาเจ้าก็ปิดน้อยก็เลยเลาะไปอันตามอันนั้นบริเวณอันแถวภาคนี่แหละพี่น้องพาเลาะเบิ่งไปตามไฮเวย์บ่อนใดงามก็แวะก็ชมถ่าย แวะถ่ายรูป แวะชมบรรยากาศไปพี่น้องงามๆเด้อพามาเลาะเบิ่งบรรยากาศแถวนี้เป็นจั่งใดนี่ก็ครั้งแรกที่น้อยได้มาคือกัน ครั้งแรก พามาเลาะเบิ่งอยากมานานแล้วมาโดนแล้วแต่ว่าบ่อ่าบ่ได้มาบ่มีโอกาสมันไกลอยู่แคลิฟอร์เนียกับโคโลราโดก็ไกลกันเด้พี่น้องในทางเข้ามาบาง area มันก็งามงามเบิ่งทางหน้านี่ภูเขาทางหน้านี่โอ้งามพี่น้องนะวิวงามขนาดเลย อันนี้มันจะเป็นอ่าหมู่บ้านน้อยๆอยู่นี่อยู่ในนี่ วิวงามเลยนะนี่ เข้าไปทางในพุ่นมันก็จะมี lake มีห้วยมีหยังหลายหลาย area ธรรมชาติหลายหลายพี่น้องโอ้เอ่อ นี่เบิ่งสองข้างทางนี่สองฟากทางเคมก็มีบ้านคนก็อยู่ในนี่ก็มีเด้บ่ฮู้ว่าเป็นบ้านเขาเจ้าหรือว่าบ้านอันบ้านพักของหลวงก็บ่ฮู้น้อยก็บ่ฮู้เด้ออันนี้ก็มาไปตามนั่นแหละไปวิวเลาะไปเรื่อยๆเนี่ยมีบ้านสงแม่นสงสัยเป็นรีสอร์ทแม่นหยังหั้นนะเออเขาเจ้าก็ปิดบ่มีคนมาพัก เพราะว่าอากาศมันแล้วก็โควิดแด่แล้วก็หลายอย่างเนาะอากาศก็เริ่มบ่ดีแด่แล้วก็ช่วงโควิดแด่เขาเจ้าก็คนก็เงียบบ่ค่อยคึกคื้นปานใดแต่ว่าเขาก็ให้มาได้มาเลาะเที่ยวได้ เขาก็บ่ได้ปิดดอก แต่ว่าคนก็บ่ค่อยมาเดะแถวรีสอร์ทเขาก็บ่กล้ามาอยู่มาพักเลยเนาะพี่น้องมันกำลังช่วงโควิดกำลังระบาดเนาะโอ้เห็นบ่ภูเขาทางหน้านี่งามงามพี่น้องพุ่นนะภูขาวๆแล้ว snow มันเริ่มลงตอนนี้ หนาวเย็นเด้อนี่ มาฮอดแล้ว lake อันนี้ lake อัน Lily Lake งามเด้แวะเบิ่งดูคืออันหนองน้ำเป็นน้ำแข็งมาได้หันพี่น้องแข็งเป็นน้ำแข็งมาได้หันบักเย็นๆเลย เป็นน้ำแข็ง ทัวร์ก็บ่มีคนบ่มีบ่ค่อยบ่มาเด้เขาเจ้าปิด เขาเจ้าปิดหลายๆ จุดหลายๆบ่อนคนก็เลยบ่ได้มาเที่ยวเนาะอู้อันนี้มันเป็นหนองเป็นน้ำแข็งมาได้หันพี่น้องมันเป็นน้ำแข็งมัน got frozen Lily Lake มัน got frozen มันเป็นน้ำแข็งมันแข็งมาได้เป็นน้ำก้อนหมดพี่น้อง มันเย็นหลายมันเป็นน้ำก้อนเลยพี่น้องนะหนองหั้นนะ อยู่นี่แหละ Lily Lake Rocky Mountain National Park เด้อพี่น้องนี่
สวัสดีจ้าพี่น้องค่ะ นี่คืออ่า Rocky Mountain ข้างหลังนี่เป็นนานา Lily Lake กะ frozen เป็นน้ำแข็งหมดเลย แข็งน้ำเย็นเย็นเย็นจนแข็งเลยจ้า
พาชมวิวหน่อยหน่อยหนึ่งแล้วก็สิพากันไปต่อพี่น้อง เดินทางต่อเด้อจ้า เดินทางต่อค่ะ ไปชมวิว ลงค่อยไปนี่ก็จะเป็นจะเจอเมือง อ่าชนบทเล็กๆอยู่นี่แหละ อยู่ทางหลังเขานี่เด้อพี่น้องเด้อจะพาไปแวะเบิ่งชมเบิ่งเด้อจะแวะผ่านไปชมวิวถ่ายรูปให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้องามๆโอ้วิวงามหลายพี่น้องนี่กำลังลงค้อยกันไปนี่ เริ่มลงค้อยไปแล้วเด้อจะไปหามันจะมีเมืองน้อยๆอยู่หั่นเมืองเล็กๆอยู่นั่นสวย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ถ้าลายตาก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องถ่ายกล้องขับรถแล้วก็ถ่ายไปนำมันก็เลยแบบว่าวุบวับวุบวับหน่อยหนึ่ง <laughs> ขอโทษหลายๆ อยากได้วิวงามๆมาถ่ายให้พี่น้องมาแชร์ให้พี่น้องเบิ่งเด้อชมวิวไปนำกันพี่น้อง งามงามนี่บริเวณนี่ Rocky Mountain เด้อพี่น้องนี่ อยู่ขึ้นมาทางเทิงพี่ ผ่านอ่าภูมาแล้วก็จะลงไปเมืองอันอ่าเอส Estes บ่เมือง Estes Park อยู่นี่ล่ะ Colorado Rocky Mountain พี่น้อง เมืองน้อยๆอยู่ทางหลังหุบเขานี่จะพาไปแวะ ผ่านไปเบิ่งถ่ายวิวงามๆให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ วิวงามงามพุ่นน่ะ ต้นไม้เขียวงามอ่อนซ้อนเด้พี่น้องนี่นะนี่นะสิพากันขับรถลงไปเมืองน้อยๆอยู่หั่นล่ะ อยู่ขวามือน้อยนี่นะเห็นแล้วพี่น้องนี่ๆๆๆเมืองเห็นบ่อยู่ข้างลุ่มอยู่ตีนเขาพู้นนี่ๆเมืองน้อยๆนั่นน่ะน้อยจะพาผ่านเลาะไปทางนั้นเด้อแล้วจะพากันโค้งออกทางนั้นไปเลย นี่ลงมาลงดอยมาแล้วพี่น้อง
Yeah, eighty, yeah.
มาแวะเบิ่งแถวนี้
Behind. We just go along this freeway and I tell you four more mile.
Yeah. Oh, that's town here.
Uh,
That's weird.
Gray Fox Estate. Right here, gorgeous view.
There's a lake here. Wow.
Rocky Mountain National Park as on the left business here.
Business district. There's a city here. People live here. They have a nice home. They probably pay fees and stuff to live here. There's
บ้านเขาเจ้างามงามพี่น้อง อ่อนซอนเด้เฮือนหลังบักใหญ่บักใหญ่อยู่แถวนี้
There's nothing.
คือสิเงียบสงบดีเนาะพี่น้อง พามาเบิ่งเด้อ มาชมนำกันเด้อพี่น้อง วิวงามงาม มาแวะถ่ายรูปแป๊บหนึ่งพี่น้อง แวะถ่ายรูปชมวิวทางนี้ จะจอดรถอยู่ข้างทางถ่ายรูปวิวงามหลาย จะถ่ายรูปเอาวิวทางเขามาให้เบิ่งนั่น ทาง snow งามๆพี่น้อง แวะถ่ายรูปแล้วก็ไปกันต่อ พี่น้องจะพาเลาะต่อ Noi in U S A พาเลาะเด้อพี่น้อง พาเลาะชมวิว อยู่บริเวณ Rocky Mountain เด้อ เมืองน้อยๆอยู่หุบเขาอยู่ทางหลัง Rocky Mountain พี่น้อง มันจะมี lake มีน้ำสวยงามดี จะลงไปทางนั้นจะผ่านไปในเมืองสิอันเมืองสิแวะพาชมวิวแถวนั้นเด้อพี่น้อง โอ้ อยู่นี่วิวนี่งามดี แล้วไปตึกไปกันต่อพี่น้อง